ไม่ซุ้งค่ะเมื่อแล้วค่ะก็เตเมื่อนานางหน่อยค่ะ ดีใจมากจะได้กลับนานางส้มเบสใจเตไรเมื่อนานางยอก็เมื่อนานางปอกในเมื่อจำกันหลายก็ค่ะเนาะไม่หนุ่มไรเมื่อจำกันสามก็โอเคเอ่อคราวนี้นะคะเราจะกลับนานางแล้วก็กลับกันหลายคนเลยงั้นไปด้วยกันว่ามีใครไปบ้างไปกันเลยค่ะ มาแล้วก็เตอันกันเมื่อนานางไหนค่ะตอนนี้เราก็กำลังจะกลับนานางนะคะเรากลับกันหลายคนเลยพิเศษยุ่มใส่กลับด้วยเย้ ยุ่มใส่ก็เมื่อจำวะเมื่อจำปาปาแหเนาะ บ๊ายบายไม่ซึ้งค่านะฮะล่ะ ไม่ซึ้งค่าเฮ็ดลีลีหล่อไม่ซึ้งยาวจากไกลขึ้นทบกันไหม
เฮ้ยมาชงข้าว
เมื่อไหนเหรอ ตอนนี้เราก็ออกจากน้ำรันนะคะประมาณเที่ยงอีกสิบนาทีนะคะเวลาเขาค่ะออกที่น้ำรันมากก็เต็งสิบเอ็ดแถวสิบเอ็ดมินิ ยาวไปอยู่เนื้อกายาวตาดา เมื่อซ้ำกันน้ำปอกให้เด้อเกี่ยวยิน ปกติแล้วเราจะไปกันแค่สามคนแค่พี่แสงแล้วก็แสงยุ่มเท่านั้นเองแต่ว่าคราวนี้เรากลับกันหลายคนเลยไปด้วยกันค่ะช่วงนี้ ถนนเส้นทางสวยมาก มาซ้ำกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงทางไปน้ำปองแล้วแต่ว่าเมารถระหว่างทาง ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็คลื่นไส้ตลอดทางทำให้ไม่ได้ถ่ายนะคะ เมาโลเดี๋ยวก็ผมก็เลยถ่ายบอกในได้ ดอกเมายุ่ม
ฮะ
อะไรดอกเมา
เนาะ
เสียงยุ่มจังเมา
กลับเมาค่ะเดี๋ยว
ไอ้ยุ่มจังยำเมื่อยำเมื่อนั่นนัง
ยามือว่า
ยำเมื่อปอก <laughs> ครั้งแรกของ ยุ่มใสที่จะกลับนานางนะคะ ยุ่มใส ยุ่มใสแปลว่าอะไรยิ้มยุ่มก็แปลว่ายิ้มใสก็คือใสสว่างอะไรประมาณนี้แหละใสก็ใส ยิ้มใส ก็ได้ยุ่มใสภาษาไทยใหญ่ก็จะเรียกยุ่มใสนะคะ
ไม่ใช่
โอเคเดินทางกันต่อค่ะ ขอข้าตั้งเทียง บรรยากาศสดใสมาก พอมาถึงทางไปน้ำปองนะคะเราก็จะเห็นภูเขาหลายๆที่เลยสวยมาก เลน ถนนทางนี้ก็จะทำแค่สำหรับเลนเดียวเนาะ เป็นบ้าก็จะแค่จะเลนเดียว สองเลน บางทีก็ตั้งแต่มีสองเลนว่ะ บางทีแต่ก็ห้ามน้ำก็จะเป็นเลนเดียว ส่วนมากก็จะเป็นแค่เลนเดียวแล้วก็ บางที่ก็จะมีอยู่สองเลน
นี่คือว่าเรียนเดียว
อันนี้เลนเดียว <laughs> อันนี้ยังดีนะกว้างหน่อยนะอันนี้เป็นอันกว้างนะ ถ้าไปเจอบางที่อ่ะมีแค่เลนเดียวอ่ะสำหรับคันเดียวเองอ่ะ ถึงบ้านพี่สะใภ้นะคะ แล้วก็ที่นี่จะมีแตงขายแตงด้วย
เยียกเอามันได้มันเยียก
แค่จะเงยขายไปแล้ว
อ่าอย่าไป
โอ้
ใช่ตั้งในบนใครหัวขายจังหือเนี่ย
ทำไปเลย
หนึ่งเหงก็มีสองเหงก็มีสามเหงก็มี
เตี้ย
อืมปีนี้
ตั้งในตีป้ออ่ะ
ปีนี้เตียงโป้เตียงเมืองมันนำนะปีนี้
อ่าน้ำลันหนึ่งลูกในสามแผงขึ้นเนอะ
อ่ามันเขาขายห้าเฮงเออ
เออว่าหลวกขายเตียงน้ำรันเยอะกว่านะ
อืมเมื่อถึงน้ำลันอ๋อ
มันไกลก็แล้ว
เจ้าอ่ะ
น้ำโป้หัวใหญ่เนี่ยนี่ อ่าหนึ่งโทก็มี
งอโลเนอะ
ก็เลยนะ
สองเหงสองเหงสามเหง
มีเดินไปได้ฮักขาย
ฮัลโหล ผูกข้างกล้วยเนี่ยเนาะ
เออผวงไกว
อันนี้จะเป็นแตงที่พี่ชายกับพี่สะใภ้ปลูกเองนะคะ นี่เขาจะเขาบอกว่ามีลูกหนึ่งพันจัดแล้วก็สองพันจัดสามพันจัดเลยค่ะ นี่ สวยมากแล้วก็หวาน หวานมากเลย
โอ้ยเอ็นจะเดี๋ยว
เออเสียงเยี่ยมกำลังทานแตง <laughs> กินได้ยิ่ม อันนั้นไม่ก็ยังไงเนาะ อันนี้ในอ่างเนี่ย <laughs> แซวที่ในนี้นะคะเขาเลี้ยงนักเรียนนักเรียนเพิ่งกลับไปมีอยู่ประมาณยี่สิบสามคน เออโอ้จะเอากลับอู้น้ำหนายะ
เอาไว้ซื้อติ้นหน่อย
ฮะ เปล่า
เอาการนึงนี่มันดู
เอ้ที่นี่ชาวบ้านพร้อมใจกันมากเขาสร้าง
ดูห้าลูก
เขาสร้างอะไรนะ
ปลาดิกย่องเออ ดูห้าลูกปลาดิกย่องเออโบเบโบใส่ทีเดียวไว้
ที่นี่ ที่นี่เขาสร้างถนนโดยไม่ง้อรัฐบาลนะคะก็จะเก็บตังค์ของในหมู่บ้านด้วยแล้วก็มีมีบริษัทมาช่วยด้วยครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้
เอามืออะไรตักคือแม่นดี
ดีมาก ถนนในหมู่บ้านที่นี่ดีกว่าเยอะเลยเสร็จแล้วพร้อมใจกันมาก ชอบชอบที่นี่มากเลยที่นี่ถึงแม้จะบ้านไม่เยอะนะคะบ้านคนไม่เยอะแต่ว่าที่นี่เขาจะพร้อมใจกันสุดๆไปเลยค่ะ
แม่ให้บ่หลีห้าหมอกเป็นห้าสิบบาทอะสัง ของมีอยู่นั่นแหละ
แม่กินข้าวค่ะนี่กินข้าวที่สาวย่างอ่อนเนี่ยนี่ ในก็ตั้งแต่กินข้าวค่ะมาหากินข้าวจ้อมเฮาพักสังในเนื้อหมูโคยก็จะสารซักยก็ส้มตำ ของหวานดองมาก
เขาเขาเขา
มา นางหลีมากเลยว่ะ จ้าดา แสงเยี่ยมได้กินข้าวหลาย กึกกึก ตอนนี้เราออกจากน้ำปองนะคะเป็นเวลาสี่โมงครึ่งเลยพอดีว่าเราออกมาตั้งแต่เที่ยงนะคะแล้วก็มาแวะพี่ชายแล้วก็มาแวะอีกที่น้ำปองมาทานข้าวมาเสียเวลาตรงที่ทานข้าวประมาณชั่วโมงกว่าเลย
เออต้อง
เราก็เลยทำให้ต้องออกจากน้ำปองช้าหน่อยค่ะ
นั่นก็ได้ อืมเองก็ไม่ โยน
นี่เข้าสู่เส้นทางธรรมชาติแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการทำให้มืดเร็วหน่อยค่ะปกติแล้วจะมืดประมาณหกโมงครึ่งเจ็ดโมงอะไรแบบนี้แต่ว่าช่วงนี้ก็จะมืดประมาณหกโมงยังไม่ถึง แล้วก็ประมาณห้าโมงครึ่งก็มืดแล้วทำให้เราต้องรีบ กลับนิดนึงค่ะ
ที่กันกับผมเนี่ย
ว้าวตรงนี้ก็ไม่ได้เปิดเย้ จริงๆแล้วปกติเราต้องได้เปิดประตูตรงนี้ด้วย แต่ว่าไม่ได้เปิดแล้วค่ะโชคดีหน่อยแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะมี จะมีอีกกี่ที่เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันอีกแล้ว เส้นทางทางนี้ยังเหมือนเดิมเลยมีน้ำขังเป็นบางที่นะคะ เส้นทางทางนี้ยังเหมือนเดิมแล้วก็มีน้ำขังเป็นบางที่ค่ะ
ไข่ต้มตั้งคัน มีเสียนติดกับลอง
เดี๋ยวป้ายตรงนี้จะมีชื่อเป็นภาษาไทยด้วยทุกคนเดี๋ยวจะให้ดู ซื้อซื้อซื้อ อ่ะเดี๋ยว
ไม่มี
นี่ อยู่ฝั่งนี้นี่ ขอขอบคุณ เยี่ยมใสเยี่ยมใสกลายเป็นแม่เด็กมาแล้ว <laughs> นี่
เดี๋ยวเล่นติเดี๋ยวเล่นติ เดี๋ยวเล่นติแบบนี้
โชคดีที่น้องมาไม่งั้นเราคงไม่ได้ถ่ายวิดีโอกันแบบเต็มที่นะ นี่ อย่างน้องก็ชอบแสงยุ่มด้วยยุ่มแสงยุ่มใสกับแสงยุ่ม <laughs> จะเล่นด้วยกันตลอดเลย ทางนี้ข้าวโพดเหลืองแล้วนะคะเกี่ยวได้แล้วแต่ว่าข้าวโพดยังถูกมากๆเลยเขาก็เลยยังไม่เกี่ยวกัน
ครับ หัวเสร็จดี
ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงสิบนาทีห้าโมงยี่สิบนาทีนะคะ เริ่มมืดแล้ว เราเพิ่งถึงเลยเมืองปายมา เลยเจดีย์มา ยังไม่ถึงหมู่บ้าน อีกประมาณสองหมู่บ้านสามหมู่บ้านนะคะ ทุกท่านค่ะข้าวออกรวงแล้ว หอมสุดยอด หอมข้าวมากๆเลย ตอนนี้กลิ่นข้าวเต็มทุ่งนาเลยนะคะ นี่ภูเขาก็สวยมาก สวยที่สุดเลย ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ได้มาแล้ว ไม่ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้เลย ทำให้หอมสดชื่นมากๆ ชอบ ตอนตอนเรามานะคะ ที่นี่ยังกำลัง อะไรนะดำนาอยู่เลย หอมสุดๆไปเลย ชอบ ใกล้มืดแล้วนะคะ เด็กคำยาก ส่วนมากหมู่บ้านทางนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับภูเขานะคะทำให้อากาศเย็นสบาย แล้วก็อยู่กับธรรมชาติมากค่ะ นี่ทุกหมู่บ้านก็จะประมาณนี้ สวยมาก สวยมากเลย นี่เราได้เปิดประตูสองที่แล้ว ตอนนี้ห้าโมงสี่สิบนาทีเริ่มมืดแล้วค่ะ มาแล้วก็ห้าโมงสี่สิบเมตรก็ก็เคยว่ารับสิ่งเตรับสิ่งเอาค่ะเนาะเรายังไม่ถึงบ้านกันเลย แม่คงรอแย่แล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรอีกนิดเดียว แค่อิน ลูกก็หลับนี่ ที่นี่ก็จะมีอีกที่หนึ่งทั้งหมดก็จะมีอยู่สามที่เท่านั้น ดีกว่าครั้งที่แล้วซะอีก
น้ำท่วม
น้ำส้มนะน้ำน้ำชีวิตแต่หมด น้ำหมดเมื่อไร
เตะออกมาแบบนั้น
ที่นี่เกี่ยวข้าวแล้ว อันนี้จะเป็น ข้าวไร่นะคะ สวยมาก นี่ เห็นไหม ถึงบ้านแล้วนะคะ เป็นเวลาหกโมงถึงแค่นี้ค่ะ เป็นข้าวยามหกโมง เฮ้บ้านเรามืดแล้ว แล้วก็อากาศหนาวด้วย เย็นสบายเลย
ปูนะ
<laughs> ว่าอยู่เลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวมีไป
อืม
<laughs> นั่นน่ะไอ้ยมเพื่อนฮะ เป็นหือ
มันไหนอ่ะ
<laughs> เต็มมือเดี๋ยวอ่ะ
มือถึง
<laughs> เออ
ฮัลโหล
เนี่ยครับ <laughs> เนี่ยอยู่เลยอ่ะ
อยู่ลี กินวันกูก็
อยู่เลย
จัวมาจัวมาเดี๋ยวลุงนั่งของข้างใน
ลุงนั่งของไงน่ะลุงนั่งของก้อนเหล็กไงน่ะ
จัวมาจัวมา ฮัลโหล ว่าแต่เขาก็จัวมาเจ้าเจ้า หยาอ่อนเขามากว้างอยู่ร้านเขาพี่น้องเขาหยา
แต่นี้ยุ่มดังรับหลี รับหลี <laughs> มือเดี๋ยวอ่ะ <laughs> ถามยิ้มใสบอกว่า ชอบไหมที่นี่น้องบอกว่าชอบที่นี่สวยมาก <laughs> เราจะมาล้างหน้ากัน ยิ้มก็เต็นยาไม่ซึ้งกลางในค่ะในหรอเลิก ไม่ซึ้งค่ะไอ้มันเพียดสี่ห้าในเหมือนจะหังหลุด ไม่ซึ้งค่ะ อ้าวสี่ห้า <laughs> ฉันจ๋า ทุกคนที่นี่อากาศดีจริงๆนะคะตอนเช้าก็หมอกจะหนามากๆเลย แบบนี้ค่ะแล้วก็หนาวจนควันออกจากปากเลยนะคะ โอเคเราจะมาอยู่ที่นานางกันประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะแล้ว เจอกันใหม่นะคะอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ